ใหม่ครับลงตำแหน่งใหม่เป็นตัวเลข
อ่า อ่าตั้งถ้าเกิดพี่มีเบอร์อยู่แล้วต้องการลงใหม่ปั๊บพี่เข้าหน้า จี พี เอส อย่างเดียวครับผม <coughs>
หน้า จี พี เอส อย่างเดียว
อ่าครับอ่าให้ให้เป็นให้ให้เป็นหน้าต่างเดียวครับผม
เดี๋ยว
อ่าเลือกหน้าต่างเลือกเลือกแผนที่แผนที่เดินเรือก็ได้เนาะเลือกแผนที่ตกปลาก็ได้ครับผม
โอเคครับ
อ่าครับเดี๋ยวยกยกเลิกการเดินเดินทางก่อนครับผมกดอ่าสามจุดทางขวาอ่าตอนนี้พี่ไปซ่อนเมนูไว้อ่าครับกดทางขวายกเลิกการเดินเรือก่อนครับผมหยุดการเดินเรืออ่าครับ
ไปตรงไหนแล้ว
อ่าอยู่ด้านด้านขยับกล้องเดี๋ยวผมดูให้ก็ได้ครับมันจะเขียนว่าหยุดหยุดการเดินเรืออ่านี่ครับหยุดการเดินเรืออ่ากดกดเนี่ยการมันมันจะมีคำว่าอ่าครับเดี๋ยวยกยกยกการเดินเรือเนาะเอากดเมนูหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็มีมีคำว่าเดี๋ยวจะขยับขยับกล้องใกล้ๆผมมองไม่เห็นสัญญาณไปตัวเลือกการนำทางครับผมตัวเลือกการนำทางอ่าแล้วก็หยุดหยุดการเดินเรือโอเคครับทีนี้พี่อ่าพี่ต้องการใส่หมายพี่แตะกาบาทไปที่ตรงไหนก็ได้ในในหน้าจอเราแบบแบบแบบนี้เร็วกว่า
ไม่มี หยุดแล้วครับ ไม่จะใส่ จะใส่เป็นตัวเลขครับ
อ่าครับครับแต่พี่แตะกากบาทไปหน้าจอได้เลยครับผมให้เพื่อจะใส่เบอร์ตัวเลขอ่าพอพอแตะเข้าไปปุ๊บนะครับสังเกตหน้าจอมันขึ้นขึ้นอะไรบ้างครับผมพอแตะให้กากบาทขึ้นมาก่อนอ่าพอแตะกากบาทปั๊บทีนี้พี่กดเมนูเลยครับผม
อ่า เมนูไหนอะครับ
อ่าเมนูจุดอ่าหรือตัวนี้ก็ได้ครับอ่าด้านดูดูดูขอบจอด้านบนอ่ามันจะมีคำว่าจุดทางใหม่อ่าหาคำว่าจุดทางใหม่ก็ได้ครับผม
เส้นทางใหม่ไม่มี
อ่าขยขยับกล้องให้ผมดูด้วยก็ได้ครับเดี๋ยวผมดูให้
ไปข้อมูลเหรอ
อ่าข้อมูลแตะได้เลยครับผม
ข้อมูล
อ่าขยับขยับกล้องมาทางขวานิดนึงครับ <laughs> อ่าแป๊บหนึ่งนะอ่าท้องฟ้ากระแสน้ำน้ำขึ้นลงโอเคไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวย้อนย้อนกลับเข้าอีกเข้าอีกหน้าต่างดีกว่าหน้าหน้าต่างนี้มันยากนิดนึงอ่ากดย้อนกลับเลยครับผมอ่ากดกดมีกดทีนี้กดเมนูหนึ่งครั้งทางขวาจุดสามจุดอ่าเดี๋ยวพี่ขยับกล้องมาผมเห็นทางขวาด้วยเนาะอ่ากดเมนูเลยหนึ่งครั้ง
ย้อนแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวการแพน
อ่าต้องต้องต้องหยุดการแผ่นกล้องก่อนนะแล้วกดเมนูทางทางขวาที่เป็นจุดสามจุด
มันไม่ขึ้นจุดสามจุดเลยบัง
อ่าแป๊บหนึ่งนะพี่ไปซ่อนพี่ไปซ่อนเมนูเอาไว้อ่าครับมีมีเนี่ยกดกดกลางจอทีนี้มันจะมีกลางจอที่เราเขี่ยเขี่ยให้เมนูขึ้นมาอยู่กลางจอด้านล่างน่าจะไปกดซ่อนไว้เพราะของเดิมๆอ่ะผมจะไม่ซ่อนเมนูอ่าใช่ใช่ใช่อ่ากดกดที่สีเหลืองๆตัวนี้ต้องยกเลิกกากบาทก่อนเนาะอ่าแล้วเขี่ยเขี่ยเมนูขึ้นมาแตะที่กลางจอให้ให้เมนูขึ้นมาอ่าครับกดกดจุดสามจุดครับผม
อ่าขึ้น สามจุด
อ่าพอจุดสามจุดปั๊บเดี๋ยวเอากล้องเข้าไปนิดนึงผมผมมองไม่เห็นอ่าครับทีนี้นะครับให้เลือกคำว่านะครับแป๊บนึงนะอ่า waypoint ครับผมหนึ่งสองสามสี่อ่าครับและทีนี้เราก็เลือกเลยครับครับว่าต้องการนำทางไปยังหรืออ่าสร้างหรือค้นหาจุดทางใหม่
ทำทางใหม่ไหม
จุดทาง อ่าใช่ครับพี่อันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้ไม่ใช่อีกอันนึงย้อนกลับอ่าจุดทางใหม่
เดี๋ยวตาม
อ่าแล้วก็ใช้คำว่าใส่พิกัด
ไปพิกัดเดี๋ยวได้แป๊บหนึ่ง
อ่าได้ครับผมเนี่ยกำลังจะออกไปไปไปเบิกของกำลังกำลังเคลียร์ของอยู่ที่บ้านพอดีเลยครับผม
ใส่พิกัด
อ่าใส่พิกัดทีนี้พี่มีตัวเลขที่ที่ได้มาจากเพื่อนนะครับเราก็ใส่เลยเริ่มเริ่มจาก
ครับ
N N ก็คือเหนือตัวเลขตัวหนึ่งตัวใดไม่ตรงเราก็ใส่ตัวเลขเหล่านั้นให้ตรงกับที่พิกัดตัวอักษรไม่ต้องเปลี่ยนอักษรนั่นคือจุดปัจจุบันแล้วเราเปลี่ยนเฉพาะตัวเลขครับผม
สองสองเก้าสอง
อ่า ครับผม
แล้วก็ E ก็ไปเรื่อยใช่ไหม
อ่าอีกก็ไปเรื่อยถูกต้องครับ
สองหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า
ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์เก้า
ศูนย์ศูนย์เก้า
แล้วก็เสร็จสิ้นใช่ไหม
เก้า
อ่าแล้วก็เลือกเลือกใส่สัญลักษณ์ก่อนครับผม
เอามันไม่เห็นมันกลับอีกแล้ว
อ๋อถ้าถ้าถ้าเราไม่ทันใส่สัญลักษณ์อะบางทีอะครับหนึ่งเรามันจะไปปะปนกับข้อมูลเดิมอยู่
ศูนย์หนึ่งสองเก้าสองเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
อ่าได้ครับอ่าเลือกอันไหนก็ได้ที่ที่ที่สัญลักษณ์ที่ที่เราชอบเนาะเราก็เลือกขึ้นมาหนึ่งอัน
เอาเอบ้างยังไง
นี่
อ่าครับ
ชั่วโมงเลย
ฮะ
อ่าโอเค
โอเค
อ่าโอเคอ่าโอเคแล้วทีนี้ก็กดนำทางไปยังได้เลยครับผม
นำทาง
นำนำนำ
นำทางมายังใช่ไหม
อ่านำทางไปยังครับผม
ตอนนี้มันมันอยู่ข้างในหรือยัง
อ่าอยู่เข้าเข้าเข้าไปในเครื่องแล้วครับอ่ากดนำทางไปยังได้เลยเนาะ
เส้นทางนำทางไปยังมาแล้ว
อ่าครับก็อ่าครับผมมาแล้วมีเส้นมีเส้นขึ้นมาเราเราต้องแตะเป็นกดนำทางก่อนเพื่อจะให้มีเส้นสีม่วงนำทางเราไปอ่าใช่ครับเพราะว่าหนึ่งถ้าเราไม่ถ้าถ้าเราไม่ซูมอะครับเราจะไม่เห็นที่มันมันซ้อนกับเบอร์ที่เรามีที่ผมลงให้แล้วมันอยู่ใกล้เคียงกัน
เราแตะ ไหม เราเราแตะไปแล้วแตะแล้ว
อ่ะ อ่าแต่แล้วเลือกนำนำทางได้เลยครับผมที่ขอบจอ อ่าครับผมอ่าโอเคทีนี้จากสัญลักษณ์นี้เบี่ยงเรือทางซ้ายกลับหลังเราก็วิ่งเข้าสู่ตำแหน่งที่พี่เป้าหมายได้เลยอ๋อหมายนี้เคยเข้าไปแล้วแต่มันอยู่ใกล้เคียงอ่าครับผม
ครับครับ
ครับพี่
ถ้าจะลบล่ะ
อ่าถ้าลบเช่นเช่นเดิมครับผมเอากาบาทเนาะไปตั้งที่จุดที่เราต้องการลบพอกาบาทตั้งปั๊บกดเมนูมันจะถามว่าแก้ไขหรือยืนยันให้เราเลือกลบครับผม
โอเค เอาเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวงง
อ่าได้ครับพี่ได้ครับ
ครับขอบคุณครับบัง
ครับเช่นกันครับมันหมาครับพี่
ครับ